สวัสดีครับพี่น้อง ไก่บรอแต่หากินมันครับมื้อนี้ออกไปแท่งปลาครับมื้อนี้พอได้ต้มได้แกงอยู่ครับได้หาตัว <laughs> ปลาข้อน้อยเด้อพี่น้องพอได้ปนนี่แหละครับนี่ครับ ปลา ครับแท่งปลามันมันครับเอาหาตัวเด้อพี่น้องเอาแต่ลูกมันดอกครับตัวใหญ่มันแทงบ่ทันครับน้ำมันลึก นี่ครับจับตายครับนี่ครับ มีแต่ปลาช่อนปลาช่อนนาเด้อพี่น้องของแท้เด้อแท่งน้ำห้วยน้ำหนองบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้องนี่ครับ มันเป็นหนองเป็นหนองชลประทานนะครับก็แท่งเอานี่ครับเป็นฉมวกแท่งเอาเลยครับ ยังสมังคือเก่าครับ หากินมันคือเก่าครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับไอ้บ่รอแต่หากินมันเนาะครับเนาะปลาคอ ไอช่อนไอช่อนไอช่อนนี่ครับ มาอีกแล้วนะครับเนาะหาอยู่หากินหาอยากตามวิถีอีสานบ้านเฮาล่ะครับนี่ครับ ปลาคอมันที่ตัวงามเด้อพี่น้องพ่อแกงพ่อปนหาตัวนี้แกงกินบ่เบิดครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับสวัสดี